ประเดิมวันแรกบิ๊กต่อสั่งเด้งเจ้ากรมสรรพาวุธเซ่นน้ำมันหาย 200,000 ลิตร ประเดิมพบทบวันแรกบิ๊กต่อสั่งเด้งเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกช่วยราชการเซ่นน้ำมันหาย 200,000 ลิตร เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีกองทัพบกสั่งตรวจสอบน้ำมันเชื้อเพลิงของค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีที่สูญหายจากคลังกองโรงงานซ่อมสอร้างรถยนต์ทหารศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพาวุธกองทัพบกกว่า 200,000 ลิตรเมื่อปี 2565 โดยล่าสุดตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเมื่อมิถุนายน 2566 โดยเจ้ากรมจเรทหารบกเป็นประธานตรวจสอบในรายละเอียดซ้ำอีกครั้ง ล่าสุดพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก พบทบ.ได้ออกคำสั่งให้พลโทสุธาอดุลฐานานุศักดิ์เจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกไปช่วยราชการสำนักงานเลขานุการกองทัพบกเพื่ออำนวยความสะดวกให้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงได้ตรวจสอบกรณีน้ำมันหายโดยก่อนหน้านี้กองทัพบกได้ออกเอกสารชี้แจงกรณีดังกล่าวโดยยืนยันว่าปัจจุบันคณะกรรมการกำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบและยังไม่ได้สรุปผลหากผลสอบสวนปรากฏว่ามีผู้ที่ไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการก็จะเสนอให้พิจารณาลงโทษต่อไป ทั้งนี้แหล่งข่าวกองทัพบกเปิดเผยว่าเมื่อกองทัพบกได้รับรายงานว่าอาจมีความไม่เรียบร้อยในการเบิกจ่ายและเก็บรักษาน้ำมันเชื้อเพลิงในพื้นที่ดังกล่าว กองทัพบกได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทันทีพร้อมกำชับให้หน่วยที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสอบสวนด้วยความรอบคอบครอบคลุมทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องและรายงานสรุปผลสอบสวนให้ทราบโดยเร็วขณะเดียวกันได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยต้องบริหารจัดการสิ่งอุปกรณ์ประเภทต่างๆให้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติของทางราชการกรณีนี้กองทัพบกให้ความสำคัญในการตรวจสอบทุกข้อมูลข้อเท็จจริงและจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ